สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะขึ้นใบงานที่ 13 นะคะ เป็นการเขียนทศนิยมซ้ำในรูปของเศษส่วนเนาะ คราวที่แล้วเราทำแบบเต็มไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำแบบลัดเนาะมาดู เราสามารถเขียนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้โดยมีหลักการดังต่อไปนี้นะคะ หลักการข้อที่1นะคะถ้าทศนิยมซ้ำมีลักษณะการซ้ำ1ตัวนะคะ ส่วนจะเป็น 9 เช่น 0.4 4 ซ้ำเห็นไหมคะ ซ้ำตรง 4 มันก็จะได้เป็น 4 ส่วน 9 เห็นไหม 2.5 ซ้ำ 5 นะคะ 2 ตัวนี้ก็คือจำนวนเต็มปกติเห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน มันเต็มแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเห็นไหม ต่อไปมี 1 ตัวก็เป็นส่วน 9 5 ก็ได้เป็น 2 เศษ 5 ส่วน 9 นะคะ ต่อไปทีนี้ 2 ถ้ามีการซ้ำ 2 ตัวนะคะ หรือ 3 ตัว ถ้า 2 ตัวส่วนก็จะเป็น 99 ถ้า 3 ตัวส่วนก็จะเป็น 999 ดังนั้นถ้าเป็น 4 ตัวก็จะเป็นอะไรคะ 9,999 ไปเรื่อยๆนะคะตัวอย่างเช่น 0.72 72 ซ้ำ ส่วนก็คือจะเป็นเท่าไหร่คะ 72 เห็นไหม เศษก็จะเป็นขอโทษ เศษก็จะเป็น 72 ส่วนก็เป็น 99 ต่อไป 0.593 ซ้ำ 0.593 593 ซ้ำนะคะ ดังนั้นเราก็เอา 593 มาเป็นเศษ ส่วนก็จะเป็น 999 ง่ายไหมต่อไป ข้อ 3ทีนี้ถ้ามันไม่ซ้ำทุกตัวล่ะอย่างเช่น ข้อ 4 นะคะ เขาบอกว่าทศนิยมซ้ำมีบางตัวซ้ำบางตัวไม่ซ้ำให้พิจารณาดังนี้ 1. ให้นำเอาเลขทั้งหมดเป็นตัวตั้ง ลบด้วยตัวไม่ซ้ำ ส่วนหาได้โดยใส่ 9 ตามจำนวนตัวที่ซ้ำและใส่ 0 ตามตัวไม่ซ้ำยังไงงงไหมขั้นแรกนะคะ ดูเศษก่อนนะ 0.18 ซ้ำ 0.188 ซ้ำ ซ้ำลง 8 ตัวเดียวนะ เอาทั้งหมดก็คือ 18 ลบด้วยไม่ซ้ำคือ 1 เห็นไหมคะ หารด้วยมีซ้ำ1ตัวเขียน 9 ไม่ซ้ำ1ตัวเขียน 0 เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็น 18 ลบ 17 ลบ 1 ได้ 17 ส่วน 9 0 นะอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ข้อตัวอย่างที่ 5 นะคะ มาดู 1.345 ซ้ำ 5 นะคะ ถ้ามีจำนวนเต็มหรือแยกจำนวนเต็มออกมาเลยเห็นไหมคะ ต่อไปทั้งหมด 3 4 5 เห็นไหม3 4 5 ลบด้วยไม่ซ้ำก็คือ 34นะคะ ส่วนตรงไหนซ้ำเป็น 9 ดังนั้นซ้ำ1ตัวมี 9 นะคะ ส่วนไม่ซ้ำเป็น 0 0 ก็จะได้เป็น 1 345 ลบ 34 ได้ 311 ส่วนด้วย 990 นะคะ ถ้าตัดได้เราก็ตัด ถ้าไม่ตัดตัดไม่ได้เราก็คงไว้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดของเรา บอกว่า <coughs> รูปแบบที่ 1 นะคะ 2 ซ้ำ1ตัวเห็นไหมคะ ซ้ำ1ตัวก็เป็นเท่าไหร่คะ2ส่วน9 0.3 ซ้ำ3ส่วน9 0.4 ซ้ำ4ก็เป็นเท่าไหร่ลูก ก็เป็นเท่าไหร่คะ4ส่วนอะไรคะ ส่วน9อันนี้ถ้าซ้ำ2ตัว 11 ได้ 11ส่วน99 21 21ส่วน99 4 0.46 46 ซ้ำก็ได้เป็น 46 ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ99 ข้อ 3 0. อันนี้ 0.123 ทำไมได้ 122 122 ก็มาจากอะไรลูก 123 ลบมาตรงนี้มาจากอะไร 1 2 3 ลบ 1 ส่วน 990 ก็เลยได้ตัวนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ได้มาจากอะไร ได้มาจากทั้งหมด 3 4 6 ลบ 3 ส่วน 990ดังนั้นข้อนี้ทำยังไงมันก็คือ 471 ลบ 4 ส่วน 999 ดังนั้นได้เท่าไหร่คะ 467 ส่วนด้วย 999 ดังนั้นแต่ละรูปแบบจะมีให้ทำอยู่อีก 7 ข้อนะคะนักเรียนไปทำต่อนะคะ โอเค ก็คำนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ